ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มีใครเคยกินไหม New York Perfect Cheesecake Cheese Experts Active all over the world ว้าว แต่เขาบอกว่า and made new sweet for Tokyo แต่ว่าพี่มอสอะ ไปที่ โอซาก้ามานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าชลีอยากกินมาก พี่มอสก็เลยแบบพยายามไปหาซื้อมาจนเจออะทุกคน ไม่คิดว่าพี่มอสอะ จะหาซื้อมาจนได้เก่งมากๆ ใครไปโตเกียวก็เดี๋ยวรอดูก่อน เขาบอกว่า หมดอายุวันที่1 เดือน 8แกะให้ดู นี่ กล่องมันเป็นอย่างนี้ สีทอง มีใครเคยกินไหม ติดตามตั้งแต่ดงพอดี โอ้ ดงพอดี5 ปีหรอเกินปะ ขิมเรื่องน่ารักชอบมาก ขอบคุณค่ะ อายอะเรื่องแรกจริง ทุกคนเดี๋ยวจะแกะให้ชิม คือช่วงเนี้ยน้ำหนักขึ้นด้วย เพราะว่าแบบ พอมันแบบเครียดมึนๆหัวเนาะ เหนื่อยอะไรเงี้ย ก็กินเยอะ พี่มิ้นมีละครใหม่เมื่อไหร่ ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะออนเมื่อไหร่นะคะ ที่จะออนทีวี ผมสีอะไรหรอ สีอะไรอ่ะ พอมันโดนแดดมันก็เป็นสีนึงอ่ะทุกคนเห็นไหม พอมันไม่โดนมันก็เป็นสีนึงอ่ะ ก็มีความแบบประกายเหลืองๆอ่ะ ไม่แดงมาก แต่ถ้าออกแดดก็เป็นสีแดง <gasps> ไลน์บ้านสปอยว่ามีซีรีส์เรื่องใหม่ ใช่ค่ะ มีซีรีส์เรื่องใหม่ เดี๋ยวแอบเอาบทให้ดูมาหลายตอนแล้ว เดี๋ยวขอรีวิวของกินก่อนนะคะ ละครเรื่องใหม่ เตย รอลุ้นพระเอกก็ลุ้นต่อไป ทุกคนมันมีทั้งหมด8 ชิ้นจ้า นั้นจะแกะให้พี่ๆดูเลยนะจ๊ะ พี่ๆจ้า คือใครไป มีใครเคยกินไหมอะยังไม่มีใครเคยกินใช่ปะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยทำไมวันนี้ทุกคนให้หัวใจเยอะจัง เฮ้ย คือคนที่เป็นสายชีสต้องชอบอะ เห็นปะ มาหามามีซี่ถ้าอยากกินนะมาหามามีซี่ อืม อือหือ อือหือ ทุกคน มันคือโคตรชีส ขอชิมแบบ คือมันมีตัวซอสครีมอะเห็นปะ แล้วมันก็มีตัวชีส แต่มิ้นจะบอกว่า ขอชิมแป้งอย่างเดียวก่อนนะว่าแป้งมันหวานปะ แป้งมันค่อนข้างหวาน เอาจริง บวกกับตัวซอส แต่ชีสไม่รู้หวานไหมขอชิมชีสอย่างเนี้ย ชีสไม่เค็ม ชีสหวาน สำหรับใครที่ ชอบกินหวาน ครีม นุ่ม หอม ชอบแน่ แต่สำหรับลีลีว่ามันหวานเกินไป ฟินอะฟินแต่ว่า กินทั้งชิ้นไม่ไหวว่ะ ไหวปะ เอาก็อีกคำ อยากให้ดูหน้าเขาเลยอะ คาเวียร์ดูแบบ อยากกินมากเลยอะ สงสาร กินไม่ได้ ทุกคน มันไม่ใช่สายหวานนะสายสวยค่ะ <laughs> ทุกคนมันแบบ มันนัว มันครีมมาก ใครที่ไปญี่ปุ่นก็ น้องมอสบอกกล่องละประมาณ500เยนป่ะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าน้องซื้อ ต่อมาจากที่โตเอ๊ะโอซาก้า ก็เลยแบบอยากกิน แล้วก็ ตอนไปโตเกียวตอนนั้นยังแบบ ที่ไปเดือนเมษามันยังไม่มีอ่ะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้มันแบบบูมมาก ใครไปก็อย่าลืมหาซื้อกินนะคะ อยากเห็นเล่นนะบูอยากเล่นเหมือนกัน อยากให้พี่มินเล่นละครเยอะๆ โอ้ ถ้าแยกร่างได้ก็อยากเล่น คุณชายรณพีจะกลับมารีรันอีกครั้งก็อย่าลืมชมกันนะคะ อยากให้เล่นคู่กับพี่โป๊ป ยังไม่มีละครคู่กับพี่โป๊ป แต่ว่าในปีหน้าน่าจะเห็นได้ถ่ายรูปคู่กับพี่โป๊ป ไม่รู้อะไรรอติดตาม ซีรีส์ใหม่ โอเค อันนี้คือเยลลี่ เดี๋ยวรีวิวซีรีส์ต่อ มันเป็นเยลลี่องุ่น เธอ แต่ว่า มันตั้ง40เซน คือน้องซื้อมาให้วัดผมเหรอ น่าจะประมาณนั้นแหละ ว่าผมชลิยาประมาณ40เซน จริงๆนะทุกคน เพราะเราใช้ซันซิล นี่ผมยาวไว ตอนต้นปีชาลิตัดผมประมาณนี้ ถ้าทุกคนเห็นในการเล่นซีรีส์ แล้วผมก็ยาวมาแบบนี่เยอะไหม ไวไหม ยาวแล้วหนาด้วยนะ ทุกคน ก็ไปหาใช้กัน คิดถึงพี่มิ้นขอบคุณค่ะ คิดถึงจังเลย ยาวเร็วมาก ใช่ผมยาวเร็วมากๆ เดี๋ยวไปเอาบทซีรีส์ก่อน นี่คือบทซีรีส์ ทุกคน เยอะมาก มาแล้ว กี่ตอน 10 ตอน 10 ตอนคิดว่าถ่ายไม่นาน ซีรีส์เรื่องอะไรบอกไม่ได้ นะพวกเธอให้ดูได้แค่นี้ ว่ามาแล้วนะจ๊ะ <laughs> แนวไหนหรอ ไม่คิดว่าทุกคนจะชอบมินเล่นแนวนี้อ่ะ ไม่ได้แบบ หนักหนามาก <laughs> ไม่รู้ไม่สปอยไม่บอกเลยนะ ไลฟ์กับคุณเวนิก้าเหรอ คุณเวนิก้าเขานอนอยู่หรือเปล่าพวกเธอ น่าจะนอนอยู่นะ วันนี้ทำอะไรกันบ้าง ถ่ายพี่มิ้นลงคนเดียวก็อยากดูน่ารักที่สุดเลยอะ ทำไมทุกคนถึงชอบเรื่องคิวบิก พี่อยากให้พี่มิ้นเล่นกับพี่คัน พี่กัน จะเล่นเป็นอะไรพี่กันเนี่ย คนอื่นไปไหนกันหมด วันนี้พี่ม่อนไปตีกอล์ฟเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อเช้าไปทำงานด้วยกันมา แล้วก็พี่มอสเพิ่งขึ้นบ้านไป เอาของฝากมาให้ที่เมื่อกี้ แกะของฝากพี่มอสจากญี่ปุ่น พี่มอสซื้อมาฝากน่ารักสุดๆ ส่วนแม่เมย์เพิ่งขึ้นไปวิ่ง ช่วงนี้พี่มินมีเพลงที่กำลังอินอยู่ไหม ฟังแบบ หลายแนวมากเลยอะ โย่และนี่คือเสียงของเด็กวัด <laughs> ทุกคนเลือกสีอะไรกันบ้างอะ <laughs> พักไหนก็จะรักเธอ อ่ะคาเวีย มามีเล่นมุกก็เลยไปเลยอะ